ไอซีซ่าจากไอตัวมันคือตัวละครที่มันมาจากไอเรื่อง Planet of the Apes เนี่ย
อืม
ถามว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้จริงไหมที่จะมีลิงเป็นอย่างนั้นอะ
ซีซ่า
ซีซ่าเป็นลิง
มันฟังมนุษย์ ลิงอ่ะบางสายพันธุ์อ่ะมันฉลาดใกล้มนุษย์อยู่แล้วใช่ปะ
ไกลมากใช่
เอออย่างชิมแปนซีเนี่ยสามารถเรียนภาษามือได้วางแผนหรือใช้อุปกรณ์ได้
อืม
เออกอริลลาเงี้ยกอริลลาบางตัวแม่งเรียนรู้คำศัพท์ได้อะ
คำศัพท์ได้
คือจริงๆลิงสามารถเรียนรู้แบบไอ้นี่ของมนุษย์ได้แต่มันก็ยังไม่ได้เวอร์ถึงขนาดแบบจะคิดเป็นผู้นำพูดภาษาคนได้หรือวางแผนสงครามได้แบบซีซ่าหรอกแต่ว่าแม่งเคยมีการทดลอง
อืม
<laughs> บ้าๆอย่างในหนังเนี่ยเกิดขึ้นคือในปี สองพันสิบเก้า อ่ะแม่งมีนักวิทยาศาสตร์จีนกับอเมริกาฉีด ดี เอ็น เอ สมองมนุษย์เข้าไปในลิงแล้วเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นวะ
ก็ถูกสั่งให้หยุด <laughs> มีจริยธรรมแม่มันก็เสี่ยงเกินไปเออเป็นภาวะแบบว่า
ผิดจริยธรรม เสียงกันไป
มันเป็นข้อห้ามทางการแบบชีวภาพอืมมันก็ไม่ได้
อืมหรือ อาจทำให้เกิดโรคใหม่ๆก็ได้
ใช่มันอาจจะทำให้เกิดโรคใหม่หรือทำให้แบบอะไรอย่างนี้จริงๆถ้ามันเกิดขึ้นมาจริงเนี่ยมันก็น่ากลัวนะ
ลิงถือปืน
ลิงถือปืน
เคยเห็นว่าลิงถือ เอ เค
<laughs> ลิงถือ เอ เค อะ